สำบายดีพี่น้อง สำบายดีตอนบ่ายๆ พี่น้องเอ้ย พบพ้อกันตอนบ่ายๆ มื้อนี้กะสิมาเล่นน้ำ แล้วกะเพิ่นเขาเจ้าชวนมาเล่น มาตึกแห แล้วกะมางมหอยเพิ่นว่า งมหอยแล้วกะเลยนำเพิ่นมาพี่น้อง เดี๋ยวเฮากะตามไปเบิ่งนำกัน เพิ่นว่าสิพาพายเฮือมื้อนี้ <laughs> เคยขี่แต่เฮือติดจักรเครื่องพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นสิพาพายเฮือแม่น้ำโขง เดี๋ยวติดตามไปเบิ่งนำกัน เพราะว่าเครื่องเพิ่นแหวนหลวมเพิ่นว่าบ่ใช้ ต้องใช้เครื่องอันคนเอง ติดตามพี่น้อง อาจสิมีไลฟ์
ยันมา
ยันมา <laughs> ใช้เครื่องยันมา ต้องใช้เครื่องยันมาติ โอเคพี่น้อง กำลังสิลงท่าแล้ว น้ำขึ้นน้ำลงเฮาก็บ่ฮู้จักน้ำขึ้นหรือน้ำลง
กลาง ระวังมีเบ็ดเด้อ ตามเรือ ระวังเตะ ยันเตะ ยันเตะเบ็ด
ลงท่าพี่น้อง เรือไม่มีเครื่อง มีแต่เครื่องยันมา เครื่องอันฮอนดอกฮอนด้าบ่มีดอก เฮือกะฮั่วทั้งหัวแล้ววะ โอ้ พุ้นแหละสิพายออกไปนอกพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ติดตาม
น้ำมันก่อน
ฮะ
น้ำมันมันหลาย
ปล่อยน้ำมัน เออ เฮือเครื่องบ่มี ต้องได้ใช้เครื่องเอง มันฮั่วทั้งหัวแล้ววะเฮือนะ
เฮือรั่ว เฮือรั่ว ไม่ใช่เฮือฮั่ว ใส่แนวซาน้ำ
กำลังซาน้ำออกแต่เฮือพี่น้อง <laughs> เครื่องจักรบ่มีอะไร เครื่องไผเครื่องมันนั่นแหละ มีตั้งสี่เครื่อง บ่ได้เปลี่ยนได้ <laughs> เปลี่ยนได้เบิดพี่น้องเอ้ย เครื่องอะนะ เครื่องมีสี่เครื่อง บางทีก็ทำงานพร้อมกันกัน
เด้ หอยอยู่นั่นน่ะก็มีแหละ
เออ หากมี มีอยู่สองใบพัดพี่น้องเอ้ย เฮือก็ได้ นี่เด้ ใบพัดก็ได้ ไม้พาย อะไรพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งนำกันไป เดี๋ยวสิพาไปตึกแหพร้อมไปงมหอยแล้วก็ใส่เบ็ดปลาหลาด เอาล่ะพี่น้องเอ้ย แฟนเจ้เกาเหลากำลังกันบึดจำบึดพี่น้องเอ้ยโหเด้อ <laughs> ตอนนี้อยู่กลางน้ำโขงเลยพี่น้องเอ้ย เอาได้ถอดกบก่อน โอ้ พี่น้อง ได้บรรยากาศได้ฟีลขนาดเลย เพราะว่าเครื่องเฮือเฮาบ่มีอันแหวนรวมว่าซั่น เฮาก็เลยจัดแบบอันเครื่อง
นี่นะ มองนี่ว่า
เฮาสิลงดอนนี้
แข่งตัวนี้เด้
เอาล่ะพี่น้องเอ้ย
ฟังเสียง
นี่ เพราะว่าอันมีสองเครื่อง ทางหน้ากับเครื่องหนึ่ง
อะไรพี่น้อง
<laughs> มากับบ่าวลาวนี่ โอ้ พี่น้องเอ้ย ได้ฟีลขนาด เอ้า ตอนลงก็สิไคแน่อยู่พี่น้อง
เดี๋ยวตอนขึ้นนี่แหละ
ตอนขึ้น โอ้ แต่ว่าน้ำคือไหลสะนิ่งๆ กันนั่นแหละ
น้ำนิ่งหมด
น้ำนิ่ง
เฮาเคยมาตึกแฮฮอดนี่ดูจ้า
เออ มาแถวนี้แหละ
เนาะ
เอ้ย เรือข่อยลำเขียวๆ
มากับท่านหมอก็มาจึ้งนี่ตัวนี้แม่นบ่
แล้วพี่น้องติดตามไปเบิ่งนำกันว่าเฮาสิพากันไปอันหยัง สิไปหว่านแหพร้อมนั่นแหละ สิไปงมหอยนำ ติดตาม ตอนนี้เฮาก็อยู่บ้านดงหมากมี่พี่น้องเอ้ย
บ้านพระใหญ่
บ้านพระใหญ่นั่นแหละ เดี๋ยวนี้ผัวเจ้เกาเหลาเริ่มหายใจแฮงแล้ว <laughs> เพิ่นว่าเบิดจำเบิด อยู่กลางแม่น้ำโขงเลยพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ฮะ บ่ถึงบ่ เอา บึดจะไป ใช้คันเฮากายมาแล้ว
โอ้โห อยู่ล่างบ่
คันอยู่นะ เอาล่ะพี่น้องเอ้ย
เจ้าครับยิงขึ้นมาที่แบบว่า
ใช้ผัดว่าขึ้นได้ถึงไปได้โค้ง ใครแต่น้ำนิ่งแถวนี้นะ พายเอาพี่น้องเอ้ย โอ้ย แบบนี้บ่ได้ยินเสียงจักรดีพี่น้อง เงียบๆ เอ้ย
เว้ากันสบาย
เว้ากันสบาย ได้ยินเบิดทุกถ้อยความ
บ่มีเสียงเพลงรบกวน
โอ้ย เสียงเพลงก็บ่มีรบกวนอีก โอ้ เขาเจ้าจูงเฮืออยู่ทางนั้น เครื่องเขาก็เริ่มอยากกันมีเสียงอันนั้นแหน่จักหน่อยแล้วเด้อ หายใจอยากดังแล้วได้เครื่อง
ฟิวเลย
เอาลูกสูบอยาก
ลูกสูบอยากฟื้นแล้ว น้ำมันลิน
ลูกสูบอยากติดเลย
เออ
ลูกสูบอยากจะฟื้นนะ
ใส่ลิ้นผสมหลายโพด โอ้ ข้างหน้ากับพี่น้องเอ้ย
ขาดลิ้นเนี่ย
เริ่มได้ยินเสียงน้ำดังมาดังมา
เอา ถ้าสิลงฮอดอยู่บ่งตะตาดน่ะ
อยู่บ่งตะตาดแล้วหาปลา
เออ
เบ็ดนี่ดิ
ไปพี่น้อง ไป
เดี๋ยวก็มีลูกน้องก็สิให้ลูกน้องดึงขึ้นไปนะ
เออ ลูกน้องดึงเฮือขึ้น
เจ้าก็เห็นใช่ก็ว่าลูกน้องมานำอยู่
เบิดเอาลูกน้องนั่น
บ่ได้ถือโทรศัพท์มาบ่
ถือ
แม่โทรหาเขาติ
เออ ปัญหาสิเมือพุ่นน่ะ
แล้วลงมาเอาแน่บ่ เครื่องจักรกันพิวแล้ว
ปัญหาสิเมือบ่เห็น บ่ยากดอก
โอ้ เฮามาไกลเติบได้เครื่องสองเครื่องสองแฮงนี่ก็ได้
โอ้โห
มันเครื่องกิโลแล้ววะ ไม่เกือบกิโลหนึ่ง
กิโลหนึ่งได้อยู่บ่จักแล้วผู้
ใช่
อ้าว บืดจ้ำบืดพี่น้อง
เอิ้นไม้นะ ขี่เฮือ
เป็นไม้
เอิ้นไม้ ได้หนึ่งไม้เลยบ่ยัก
บืด บืดจ้ำบืดจ้ำบืดจ้ำบืด
โอ้ น้ำขึ้นแล้วนี่
เออ คือไวแล้ววะ
น้ำขึ้น
น้ำขึ้นเนาะ
เราว่าน้ำขึ้นแล้ววะ
น้ำขึ้นแล้ว
โอ้
ขึ้นแล้ว บ่เห็นว่าฮอดแก้งหั่นน่ะเนาะ ปกติแก้งมันสิหลาย หน่อยเดียวหนึ่งวันน่ะ เหลียวเห็นแต่ตัวมันสูงกว่าหมู่น่ะ
สิตึกได้อยู่บ่แต่แหน่ะ
เห็นได้มันถืกแก้งผมกินนี่
ถืกกระปุกเขา กระปุกยังเขาเจ้าก่อนนี่นะ ป้อมมอง
บางที
เอา บืด ได้กล้ามย้อนอยู่ดอก
มือเดียวยัง มือเดียวบ่ได้ดอก มือเดียว มือเดียวยังลอย
ลอยแขน ลูกสูบที่ติด
ลูกสูบติด เดี๋ยวติดตามไปเบิ่ง เริ่มสิผูกเครือไว้แล้ว อยู่กลางโขง อยู่กลางโขง น้ำใส เห็นฮอดปลา เดี๋ยวเพิ่นจะไปตึกแห กะสิป่อนเบ็ดประหลาดพร้อม
เบ็ดประหลาดนำเลย เบ็ดประหลาด
ถ้าบ่มีโกโปร ถ้าบ่มีมันก็จะถ่ายคลิปยากนะพี่น้องเอ้ย เสี่ยงต่อโทรศัพท์จะมันตกน้ำ มีโกโปรนะใครแน่อยู่ โกโปรก็ราคาแพงเกิน หมื่นกว่าบาท 15,000 16,000 โอ้ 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 ผูกเครือไว้แล้วพี่น้อง
มันเป็นจังใดคือฮ้อนแท้เด้อ
หนาวอยู่บุญ หนาวอยู่ติ
แยงแยง
คักแล้วพี่น้องเอ้ย คักแล้ว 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 เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนอันเพิ่นยามเบ็ดพุ้นแหละพี่น้อง คันเฮาสิไปได้ น้ำมันริ้วๆ เนี่ย
ถ้าเบิ่งปลา
ถ้าเบิ่งปลา ตอนนี้ก็ฮ้อน เดี๋ยวเฮาก็ลงอาบน้ำแล้วนี่ นี่เบ็ดเฮาสิมาใส่พี่น้อง โอ้ เย็น เย็นขนาดเลย
แห้งฮอดตับ
เย็น เย็น เย็นพี่น้อง
เออ วินในป่า
ใส่ไปแบบนี้ติพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่เคยใส่อย่างนั้น ใส่ไปแบบนี้ติ นี่สิมางมหอยอันนี้พี่น้อง หอยอัน
มาใส่เบ็ดบาดนี้ ใส่แบบใด มันเสียบแบบใด
จังว่าแล้วบ่เคยจักเทื่อ
เสียบเด้อ รอมึงแฮงไปดีกว่า
เออ
บ่ได้ผูกแล้ว
ฮะ
สูตรใหม่
เอาสูตรได้ว่าผูกเผา
แหใหม่ๆแล้วนะ โอ้ งานมีการงานดีเลย งานนี่ดอก
ลองแห่ใหม่เพิ่นเลยได้บาทนี่ เอา เดี๋ยวบ่จะผูกเผา
บ่ แม่ของแท้เขาบ่เอาเผา
อ่ะ บ่เอาเผาก็เอาเบิ่ง พี่น้องเสร็จแล้ว โอ้ยเราก็ต้องซ้ำเปียกแล้วพี่น้อง เปียกแล้วรอบนึง ตำ ไหน มันถือมันจะถือแบบไรนี่ เผาคือบ่มี เจียวอันนั้นออกมาแล้วบ่ เม็ด กลับไปเฮือก่อนพี่น้อง เพิ่นหาใส่เบ็ดปลาหลาดโอ้ ใส่สูตรนี่บ่
นี่ก็เหอะวิ่งแล้วก็
คำแรกเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาเบิ่งก่อนจุ โอ้ยคือปัญหากระปูแม่น้ำโขงพี่น้อง โอ้ย
ไม่น่าเสียว
ยังไง
มีเพิ่งมาเลยได้สองตัว นั่น ได้จ้อย
สุดท้าย
ที่ถามกันนะ
อยู่ทำต้นนั้นเนาะเป็นตามี
มาได้ตัวนั้นดี
ยังได้อีก เพิ่นได้ปลายังอันนั้นน่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งสิเฮาบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งพี่น้อง ตอนหาว้าเด้อหมดแน่เลย
ไข่
เออนั่นนี่พี่น้อง
มีไข่มาได้นี่
ว้าเต้าพี่น้องไข่เหลืองเฮยเลย
แดงห้อยได้ไข่
ว้าเด้อพี่น้องโห
เดี๋ยวเก็บใส่ของ
ปูแม่น้ำโขง โอ้ของก็สิเต็มเลย
เต็มเลย ได้มาของนี่นะ
เคลียร์ม่วนอะไรได้
ตายสิ บ่ได้เตรียมของบ่
ของหนึ่งก็เต็มเลย
เต็มเต็ม
เนี่ยดีเลยสิ
พอมันกินเยอะเนาะ โอ้ในลือพินก็เอาม่วนบ่
โอ้ยเดี๋ยวลืมพี่นี่เคลียร์เอาเคลียร์เอา นะเอาข้อเดียวจนว่าได้บักหลายๆหนึ่งนะ
เฮาไปหาตามน่ะเนาะบ่ค่อยไปไหนมันเข้าแล้วนี่ มันเข้าเงาอันไข่แล้วก็เสียเวลาไป
กระปูแม่น้ำโขงแสบเลยพี่น้อง
ขาดเลย
หนีบค่าเลยปะ
ขาเลยนี่
คือโค้งมันนั่งกล้ามมันไม่ต้องดีบแล้วก็ขาดค่าเลย เน้นไม่หย่อนโอ้ย
ปลาเนาะ
เจ็บก็เจ็บ ห้องแถวอันนี้นะพี่น้องเอ้ยมันหนีบมันบ่ได้กันเลย
เจ็บเงาไข่ปอไข่บ่ นี่ได้ลายเลย
ฮะ ว้าตัวพี่น้อง
เกือบเต็มของเลย เห็นไหมแต่ไม่เจอ
โอ้ย เต็มของ
ตอนเอานะเขาค่ายบ่ได้เพราะนะ
ถ่ายบ่ได้น้ำลาย
อ้าวปลายังนี่นะ
<laughs> มันหนีบได้นะพี่น้องเจ้าห้องกว่า <laughs> มันหนีไปซะไปก่อนพี่น้อง ใช่ ได้ยักโต
ไปซ้อม กูหาโต
<laughs> มันหนีไปน้องไปห้องว่า โอ้ได้เหลือมันคือสิลาย
โอ้ยบ่ไหว
ลงวะ
เฮ้ยหมดยังยุกยิกอยู่เลย
เอออยู่ในหิวพี่น้อง โอ้มันเห็ดมือจนบาดเลยพี่น้องเลย
โอ้อยู่ในทำเลิกพูด โอ้กูบ่ถึง
ทางได้อีก
เอาไว้แน่นกคุ้มนะ
คุ้มบ่มีนะ
ฮะ
ไปเบิดแล้วบ่
บ่
คนละคุ้มติ
นี่แหละคุ้มนี่แหละ
เอามันคือสิไปได้ เฮ้ยคนละคุ้มบ่แม่นติ เออคุ้มนี่นะเนาะ
อืม
ไม่ใช่จ้ะ
บัวที่หลักไต่ไปซะ เออแล้วห่วย
ไปเบิดบ่
เกือบเต็มของ
เงียบเงีย
เงี้ยเงี้ย
นอนแล้วมันหลายตัวบ่
พากันพายเรือมาพี่น้องวันที่ขากลับพายเรือสู่น้ำขึ้น
นี่อยู่เห็นอยู่นี่
มืองมหอยบ่ได้หอย
ฮะ แต่กับแป้งแต่กับปูใช้
อยู่นี่แน่
อะไรเบ็ดเขาใส่ไปใส่เลยว่ะ
ไม่ได้ลืม
เบ็ดจะทิมไง เบ็ดเป็นเช้า
เสียบขั้นมันลืมไปเลย ลืมอย่างนี้ ลืมมองใส่ซะ
<laughs> เอาใส่ในใส่เขาก็ลืมคือกันบ่
ชิดโอ้ยได้ตัวหนึ่ง
โอ้ยเดี๋ยวว่าจะถือผ้า จกยังนั่นน่ะ
ยกหอย
เออมันอยู่แบบนั้นบ่หอยน่ะ
อ่า ลายอยู่
โอ้ยปลาบ่รู้จ้ะ ปลานั่นแหละวันๆพุ่นน่ะ
มันแบบว่าไง
หอยอันคล้ายๆหอยกันนั้นน่ะเขาเอิ้นหอยคมน่ะ
อืม
จกโอ้ยได้หอยเอียงน่ะ
เอากับขี้ เอากับขี้พี่น้อง
หอยกระปรี้ น้ำบกอยู่ได้พี่น้องเอ้ยน้ำบกแห้ง ได้เยอะ
ตัวนึง ถามมือดูป่ะ โอ้ย
ฮะ
สองตัว
อยู่ตำถ้ำเลยพี่น้องเอ้ย ไปแล้วลงไปเลย
นี่ ฮะ รีบลงเบิด
ฮะ
อ่า
อยู่พื้นก็มี
โอ้โห นี่
นี่อยู่ในนี่
พ้อกันใหม่พี่น้องคลิปกลับพู้นแหละขากลับพู้นแหละ พายเรือกลับขึ้นเมือพู้นแหละพี่น้องเพิ่นสิไปงมหอยบ่ฮู้สิได้บ่ได้ ติดตามเบิ่งไปนำกันพี่น้องเอ้ย สิได้หรือบ่ได้แหละ ขากลับพู้นเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องบรรยากาศ กลางแม่น้ำโขง